ความรัก นักเรียน ความเป็นเพื่อน จากวันนี้ไป คงไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เรื่องวุ่นวายในโรงเรียนกำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าเพื่อนเก่า ความรักครั้งเก่า ได้ย้อนกลับมาอีกครั้ง
กินอะไรอ่ะ ทำไมวันนี้มากันแค่เนี้ย เออ นั่นน่ะสิ
อ๋อ วันนี้เยบัวกับอาน่าไปสำรวจโรงแรมร้าง เห็นว่าจะไปล่าท้าผีกันอ่ะ
ฮะล่าท้าผีเหรอ
ไปดูสิ
ไม่ดู
ของใช้ของคนที่ว่าผูกคอตายไง
ไม่ดู
จริงเหรอ
หันไปดูของเมื่อกี้มีอะไรบ้างอะหันไปดูของเมื่อกี้มีอะไรบ้างอะ
อยากดูอะไรดูอะไรอยากดูดูอะไรของใช้เขา
มีอะไรบ้างอะ
มีกะละมังมีอะไรอีกนะ
เขาก็ feel แบบว่ามาพักใจก่อนอะตอนแรกอะเพราะมีหม้อด้วย
เฮ้ย นี่ บัวบอกแล้วว่าอะไรรู้ป่ะ วันนี้จะมีเด็กใหม่เข้ามาด้วย เป็นผู้หญิงน่ารักมากเลย
ฮะ ผู้หญิงเหรอ สวยไหม
ไม่รู้ดิ ถ้าสวยเราจะจีบเว้ย
เฮ้ย ได้ไงอ่ะ ของแบบเนี้ยอยู่ที่ฝีมือเว้ย ไม่ใช่เว้ย ของแบบเนี้ยอยู่ที่หน้าตา
โห จะบอกตัวเองเหรอว่างั้นเหรอ
ใช่ดิ เออ ตั้น ว่าเด็กใหม่ จะมาตอนไหนอ่ะ
เราจะไปรู้ได้ไงล่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ พาย
ว้าว
เจอพายคนแรกเลย ดีใจจังเลย เฮ้ยยังไงก็แล้วแต่พายอะยังอยู่ในใจเราเสมอ เรายังคิดถึงพายอยู่ตลอดเวลา
ไม่ต้องไปส่งเราหรอกเราเดินไปเอง
เธอไม่ต้องกลัวหรอกนะเราเดินไปส่ง
โอ้ยแต่เราเดินไปเองได้บ้านเราอยู่แค่นี้เอง
เอาน่ะ เดี๋ยวเราเดินไปส่งน่ะ
ได้
พายทำไมรีบเดินเร็ว
เฮ้ยตั้นมืออะไรวะ
เปล่าไม่มีอะไร
เออตั้นจำพายได้ไหมที่ย้ายไปเรียนที่อื่นอ่ะตอนนี้กลับมาแล้วนะ
จำได้ไม่เคยลืมเลย จำได้สิใครจำไม่ได้รักแรกของเราเลยนะ
เป็นไงบ้างสบายดีไหมไม่เจอกันนานเลยนะ
ก็สบายดีนะแต่เธอย้ายไปโรงเรียนอื่นกระทันหันอะติดต่อไม่ได้เลยนะ
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วอะเพราะเราย้ายตามพ่อแม่ไป
โหจริงๆเธอน่าจะบอกกันบ้างนะ
มันกระทันหันจริงๆพ่อแม่รีบมาก
พร้อม
สวยจังวะ
น่ารักด้วย
ตรงสเปคเลย
จะจีบว่ะ
เฮ้ยไม่ได้ดิเราเห็นก่อนนะ
เฮ้ยรักแรกพบนะเว้ย
เอ้ยเราจีบก่อน
อัน
หวังว่านายคงจะเข้าใจนะ
อืม
เฮ้ยเขายิ้มให้เราด้วยว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เขายิ้มให้เรา
เขายิ้มให้เรา
เขายิ้มให้เราเว้ย
เฮ้ยเขายิ้มให้เรา
พายเป็นใครอ่ะนั่นนายกับพายเป็นอะไรกัน
เออเป็นอะไรกันอ่ะ
พายอ่ะเคยเป็นนักเรียนที่อยู่โรงเรียนหันสามมาก่อนแต่ย้ายออกไปกระทันหันโดยไม่ได้บอกใครแต่เรากับพายก็ยังติดต่อกันอยู่จนถึงพายย้ายกลับมาที่นี่
อ๋อ แล้วสองคนนายกับพายอ่ะเป็นอะไรกันอ่ะ
ก็เราหล่อนี่แล้วเป็นลูกครึ่งฝรั่งใครๆก็ชอบแล้วก็อยากเป็นแฟนกับเรา
อะไรอ่ะภาษ
สาวๆมาชิ่งเลย ไม่จริงใจนี่หว่า อะไรหรอ เอาปะปา
นี่ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นแฟนกัน
นั่นน่ะสิ เป็นแฟนกันหรือเปล่า
เปล่าไม่ได้เป็นอะไรกันหรอก เป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจกันเฉยๆ เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนู่น เพื่อนสนิทไง เข้าใจไหมเพราะเพื่อนสนิทอะ
อ๋อ เรานึกว่าเป็นแฟนกันซะอีก
ไม่หรอกเราไม่คิดจะคบกับใครจริงจังขนาดนั้นหรอก ระดับเราอะถ้าจะเป็นแฟนเราอะต้องเป็นดาวโรงเรียนเลยเว้ย
เฮ้ย นายนี่สุดยอดจริงๆเลยว่ะ
อยู่แล้ว
สุดยอดจริงๆเลยเพื่อน
หอมไหมพวกนาย
เฮ้ย เออลืมว่ะ
อะไรวะ
เฮ้ย พาย อยู่คนเดียวด้วย โอกาสดีเลย
เฮ้ยไททันมาทำไงดีเนี่ย อุ้ย อยู่กันสองคนด้วยอะไม่มีใครเลย
พาย เราไม่ได้จะถาม ทำไมตอนนั้นอ่ะ เธอไปไม่บอกเราเลย ติดต่อก็ไม่ได้ด้วย เอาจริงๆนะ ไม่ต้องโกหกเรา ไปเพราะอะไร
เราพูดจริงๆ เรามีเหตุจำเป็นพ่อแม่เราต้องย้ายกระทันหัน ทำให้ต้องย้ายโรงเรียนโดยไม่ต้องบอกใคร ยกเว้นออสการ์ เราต้องติดต่อกับออสการ์เสมอ
นี่ แล้วเธอกับวัดก้าไปคบกันได้ยังไงคบกันตอนไหนอ่ะ
จริงๆ แล้วเธอก็รู้อยู่ว่าเราชอบออสการ์มาตั้งนานแล้ว
พายจะจีบออสการ์เราจะต้องขัดขวางให้ดีที่สุดเลย
อ่ะ นี่ดอกไม้เราเก็บให้ เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อไททัน
แล้วว่าแต่บ้านเธออยู่ไหนหรอ
บ้านเราอยู่กรุงเทพมหานคร
อ๋อ เธอชอบสีอะไรอ่ะ
เราชอบสีขาว สีแดง สีดำ สีทอง
ออสการ์ ออสการ์
เดี๋ยวออสการ์ต้องมาช่วยแน่เลย
เฮ้ย เสียงฝีเท้า ออสการ์มาแล้วแน่เลย โอ๊ย ขอบใจมากนะออสการ์ เฮ้ย มาตอนไหนเนี่ย เฮ้ย
ก็มาเมื่อกี้ไงเห็นเธอเป็นลม
โห ก็คิดว่าเป็นออสการ์ เฮ้ยจะทุกทางเลย
คือเราสองคนตกลงกันว่าจะคบกันแล้วก็เป็นแฟนกัน แต่ไม่เปิดเผยให้ใครรู้ เธอเข้าใจไหมมันเป็นเรื่องของเรา แต่เราเห็นว่าเธอเคยเป็นแฟนกับเรามาก่อน เห็นแก่ความสัมพันธ์ดีๆของเรามาก่อน เราก็เลยให้เธอรับรู้เอาไว้ หวังว่าเธอคงเข้าใจนะ
จะให้เข้าใจได้ยังไงอ่ะ เราคบกันอยู่ดีๆเป็นแฟนกันอยู่ดีๆ เธอไปแบบไม่ลากันเลย แล้วก็กลับมาอีกที บอกว่ามีแฟนใหม่แล้ว แล้วเธอจะให้เราทำยังไง จะให้เข้าใจอะไรอีก แล้วเธออะเข้าใจความรู้สึกเราบ้างเปล่า
หรือว่าเตตันยังมีความรู้สึกที่ดีๆกับเราอยู่ ยังลืมเราไม่ลงละสิ ยังชอบเราอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยเหรอ น่ารักอ่ะ ขอเวลาเราเรียนรู้ดูใจกับออสการ์ก่อนนะ ถ้ายังไงไปด้วยกันไม่ได้ เธอจะยังรอเราอยู่ไหม รอเราได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าก็คนมันสวยค่ะ สวยนะ ต้องรอหน่อย อ่อยซะหน่อยเผื่อไว้ใช้งาน
เฮ้ยแบบนี้ยังมีหวังมีโอกาสได้กลับเป็นแฟนกันเฮ้โอเคเลย
พวกเธอสองคนทำอะไรกันอ่ะเมื่อกี้
เปล่า ไม่มีอะไรเฉยๆ
เออไม่มีอะไรก็ดีแล้ว แม่งเอ้ยโกกหน้าด้านๆเลย ไตตัน ตอนเราเข้ามาเราเห็นนายกับพายอยู่ด้วยกัน เราบอกตรงๆเลยว่าเราไม่ชอบเหมือนนายกำลังแอบคบกับแฟนเราอยู่เลย
นายก็น่าจะรู้นะว่าเมื่อก่อนอะเราคบกับพายแต่อยู่ๆพายก็หายไปแล้วกลับมาซึ่งเราไม่ได้ยินยอมอะไรเลยกลายเป็นว่าช่วงที่นายหายไปอะนายไปติดต่อพายใช่ไหมนายก็รู้ว่าพายเป็นแฟนเรานายจะไม่อยู่กับพายทำไม
นายเองก็รู้ว่าช่วงแรกอะพายชอบเรา และพายก็ชอบเราจนถึงทุกวันนี้นายควรทำใจได้แล้วแล้วก็เลิกยุ่งกับพายซะ
มันก็ใช่ช่วงแรกอะที่พายชอบนายแต่เห็นไหมสุดท้ายอะพายเป็นแฟนเราแต่ตอนนี้ก็เหมือนกันพายชอบนายอยู่แต่ต่อไปจะเป็นแฟนใครก็ไม่แน่
เฮ้ยนายพูดอย่างนี้นายอยากแข่งกับเรามากเหรอวะนายจะแย่งเราเหรอ
แบบนี้ก็เรียกแย่งไม่ได้นะเว้ยแต่ถ้านายรักษาพายไม่ดีบางทีเกมอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ
เกมมันไม่เปลี่ยนหรอกถ้าไม่มีใครเล่นนอกเกมเหมือนคนขี้ขลาด
นี่นายว่าใครขี้ขลาดวะ
ก็ฉันว่าแกไงไอคนขี้ขลาดไอคนขี้แพ้ยังหวงก้าง
ขอบใจมากเลยพัตเตอร์ที่มาช่วยถือของเรา น่ารักมากเลย
อุ้ย พายชมเราด้วยอ่ะเขินจัง เฮ้ยเขินเลยอ่ะปกติไม่ค่อยมีคนมาชมเรานั่นน่ะ
เราว่าเธอเป็นคนดีแล้วก็มีน้ำใจน่ารักดีอะชอบช่วยเหลือคนอื่นแบบนี้แหละเราชอบ
เฮ้ย ดีใจจังเลยที่เธอชอบ เอ๊ะ ว่าแต่เธอกับวัดก้าเป็นแฟนกันใช่ไหม
เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกัน เมื่อก่อนเราสนิทกันมากแค่นั้นเอง
จริงเหรอ
จริงสิ ถ้าบอกว่าเป็นแฟนกันก็หมดความฮอตกันพอดี ยิ่งดูท่าพอตเตอร์ซื่อๆแบบนี้ เลี้ยงต้อยเก็บไว้ช่วยงานดีกว่า
มีหวังแล้ว เธอชมเราว่าน่ารักด้วย แล้วพายก็โสดด้วยเราต้องจีบให้ได้ ถ้ามีอะไรช่วยก็บอกได้นะ เรายินดีทำเพื่อเธอเสมอ
อย่างแรกช่วยถือกล่องให้เราก่อนแล้วกัน
ได้อยู่แล้วจ้ะ แค่นี้เอง สำหรับพายอะเราทำได้เสมอ
ขอบใจจ้ะ น่ารักมากเลย
น่ารักไม่ไหวใช่ไหมล่ะ
จ้า ไปได้แล้วไป น่ารักมากเลยอ่ะ ช่วยถือของด้วยไป ทำไมเธอสองคนอยู่ในสภาพนี้ อย่าบอกนะว่า กัดกันอีกแล้วอ่ะ พวกเธอสองคนนี้นะ